อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมาซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลาอัลลอฮุมะอาตีนุฟูซะนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการหยิบยกหนังสือตำราเล่มหนึ่งถือเป็นหนังสือตำราในการปูพื้นฐาน ในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีชื่อว่าอัลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีดเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสาระสำคัญต่างๆในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลกอดิร บินมุฮัมมัดอัลตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านถือเป็นนักวิชาการท่านหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของหลักความเชื่อท่านมีหนังสือตำรามากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและท่านเป็นคณาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์และเป็นอาจารย์ที่สอนในมัสยิดต่างๆที่อยู่ใน เมืองมะดีนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านก็ได้นำหนังสือตำราเล่มนี้ให้แก่ผมในช่วงที่ผมนั้นได้เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยก็อยากที่จะนำเรียนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนังสือตำราเล่มนี้ถือเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของการศึกษา การให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบ เขาเรียกว่าพื้นฐานในความเข้าใจประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการศึกษาหลักอะกีดะห์หรือหลักความเชื่อหลักการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเป็นมาเป็นขั้นเป็นตอนก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราเข้าสู่ในบทเรียนที่หนึ่งนั่นก็คือสาระ อันบาบุนอวัน บทเรียนที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้ ยกประเด็นนั่นก็คืออัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ท่านได้แยกย่อย ออกเป็นสองประเด็นด้วยกันอธิบายชนิดของการให้เอกภาพแล้วก็ประเภทของมันพอสังเขปแล้วก็ในสาระประเด็นที่สองพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดต่างๆในการให้เอกภาพในด้านการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก่อนอื่นท่านก็ได้เกริ่น ในเรื่องของการศึกษาการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งหนึ่งที่เรานั้นจะต้องรู้เมื่อเวลาศึกษาในเรื่องของหลักความเชื่อเมื่อเวลาศึกษาในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขาดไม่ได้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือประเด็นที่หนึ่งตะรีฟุตเตาฮีดการให้เอกภาพ ในความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นหลักภาษาหรือหลักวิชาการและก็สาระประเด็นที่สองนั่นก็คืออัตเตาฮีดฮุวัลอัศลูฟิลบะชัร